แปลงนี้เป็นแปลงปลูกใหม่ครับ7ไร่น่าเป็นห่วงอยู่เด้อครับเนี่ยปลูกข้ามแล้งครับ ฝนตกมาเทื่อเดียวครับแล้งหลายครับหนองบัวลำภูเรา นี่ครับ เป็นดิน ล้วนปนทรายครับ เกือบสิเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็อยู่ด้านบนของไร่ครับของไร่ นะครับประมาณ7ไร่ ครับ ใบแห้งหมดครับนี่ ครับเหลียวเบิ่งครับใบแห้งหมดครับ นี่ขนาด ดีนะครับฝนตกช่วงสงกรานต์มาใส่เที่ยหนึ่งครับคันบ่ตกมานี่แม่นแห้งตายแท้ๆครับเนี่ย มันอยู่ด้านบนครับน้ำมันก็ไหลลงข้างล่างหมดครับ แถมเป็นดินทรายพร้อมครับล้วนปนทรายแหน่ครับ อ้อยปลูกใหม่ก็เลย ใบแห้งหลายครับ